สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกบอีกแล้วค่ะ มากันแต่เช้าดูสภาพหน้าของกบ <laughs> คุณอำนาจไปทำงานแล้วค่ะ วันนี้คุณอำนาจไปทำงานเช้านะทุกคน วันนี้นะคะตรงกับวันที่หนึ่งกุมภานะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างได้เสี่ยงโชค ได้เสี่ยงโชคกันบ้างหรือเปล่านะ ทุกคนกบก็ได้รับข่าวดีนะ ก็คือเอ่อทางสมมุติว่าทางประเทศไทยอ่ะเป็นเช้าของวันที่หนึ่งเนาะ ทางที่กบอยู่ก็จะเป็นตอนเย็นของวันที่สามสิบเอ็ดนะ กบก็ได้เอาทะเบียนรถของกบนะคะ ไปทำการเสี่ยงโชคนะทุกคน กบก็ได้รับข่าวดีแต่เช้าเลยนะทุกคนว่ากบก็กุดลักนะ <laughs> โชคดีนะทุกคน ทีนี้ก็ <laughs> คุณสามีกบก็เนาะ ก็บอกที่รักเสี่ยงโชคไปเท่าไหร่อะไรแบบนี้กบก็ได้บอกเขาก็บอกว่าทำไมเสี่ยงโชคน้อยจัง เวลาเวลาส่วนมากกบว่าทุกคนหลายคนเป็นบ้าง <laughs> เป็นเหมือนสามีกบไหม เวลาแบบเสี่ยงโชคพอไม่ถูกก็เสียใจ ใครก็เสียใจในว่าถ้าเสี่ยงโชคไม่ถูก แต่พอถูกขึ้นมาบอกว่าน้อยไป ถ้าใครจะไปรู้อนาคตถูกไหมทุกคนว่ามันจะถูกหรือไม่ถูกหรือว่ามันจะเป็นยังไงนะคะก็กบก็นานๆกบก็จะโชคดีสักครั้งหนึ่งทุกคนดื่มกาแฟกันค่ะตอนเช้า ก็อย่างน้อยทุกคนอย่างน้อยก็มีเรื่องดีๆเข้ามาให้ได้ชุ่มชื่นหัวใจนะทุกคนอย่างน้อยก็ได้ค่ากระจกคืนนะก็ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้กบเสมอกบหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะเพราะว่าจากสถานการณ์เขาก็คุณอำนาจก็เมื่อวานก็ได้ไปคุยกับคือช่วงนี้เราก็จะคุยกับพนักงานที่นี่ค่อนข้างที่จะบ่อยนะทุกคนก็ก็อยากติดตามข้อมูลว่าเกิดยังไงเป็นยังไงบ้างขึ้นอยากรู้ความคืบหน้าแหละทุกคนแต่เขาก็ยังไม่มีบอกเล่าถึงความกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าเอ่อเป็นยังไงจับได้หรือยังเขาก็ไม่ได้เล่าถึงนะทุกคนเขาก็ไม่ได้เล่าถึงไม่ได้พูดถึงแต่ว่าแค่เขาจะเขาแค่เขาอัปเดตว่าเขาจะทำอะไรเขาก็จะเพิ่มไฟตรงโซนที่จอดรถที่มันมืดที่กบถ่ายให้ทุกคนดูตรงฝั่งของเราแล้วก็ทุกฝั่งที่มันมืดแล้วก็พวกเราก็บอกว่าโอกาสที่มันจะมาตรงนี้มันมีเยอะเขาก็จะทำรั้วเพิ่มขึ้นก็คือทำรั้วนะคะอันนี้อันนี้อันนี้ฟังจากพนักงานของของที่นี่นะที่เราแบบว่าคุยกันสนิทกันอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะติดกล้องวงจรปิดแล้วก็จะติดไฟสว่างให้มันมากขึ้นอันนี้เขาแค่อัปเดตว่าเอ่อ กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็มีอีกสองอย่างที่มันที่ที่ที่มันจะเกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์ของเราแต่อย่างแรกกบขอก็ก็เล่าได้ ก็คือเหมือนเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนเจ้าของอะทุกคน กบไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก โอ้ยเหมือนนะเขาจะขายน่ะ เหมือนกับเขาสู้แล้วสู้ไม่ไหวหรือเปล่าหรืออะไรกบก็ไม่แน่ใจนะเจ้าของเก่าที่เนี่ย ก็ไม่รู้อะไม่รู้ว่าจะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนกบก็บอกไม่ถูกนะกบก็บอกไม่ถูก พี่ชายที่อยู่ตึกข้างๆที่อยู่มาเนี่ยอยู่กินข้าวกินอะไรด้วยกันลูกพี่ลูกเป็นญาติกันนั่นแหละเขาก็บอกว่า คือมันก็ถ้าจะย้ายไปอยู่ตึกเขาข้างๆเนี่ยก็ได้ไหมได้ แต่ทุกคนก็แค่นี้เอง มันก็ไม่ไม่ไม่หรอกอะไรแบบเนี้ยก็คืออยู่ก็คือคุยกับคุณอำนาจว่าเอออยู่กันไปก่อนว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงนะ ก็ค่อยอ่าดูไปอีกก่อนนะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาคิดกังวลกัน เหมือนกับเรื่องแบบมันมีเรื่องเยอะมากเรื่องเยอะมากทุกคนกบก็กบก็บอกคุณอำนาจว่าค่อยกังวลใจไปทีละเรื่อง เราจะมากังวลใจพร้อมกันหลาย ๆ เรื่องโอ้โหเรายิ่งเป็นคนเครียดง่ายนะทุกคนก็โอเคค่ะ ก็มาอัปเดตนะคะว่ากบก็ถูกโชคดีนะคะกับเลขนะคะ เลขรถของเรานะ อย่างน้อยก็มีความโชคดีเข้ามานะคะ โอเคค่ะ ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับความห่วงใยที่มีให้เราสองคน พวกเราก็จะดูแลตัวเองนะคะ ก็พยายาม save ตัวเองให้มันมากที่สุดนะคะ ทุกคนโอ้ยก็ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคนรักทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ